สวัสดีค่ะ ใกล้เลือกตั้งอบตเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผู้สมัครหรือใครก็ตามที่สนใจเนี่ยต้องรู้ไว้เลยค่ะ คือเรื่องป้ายหาเสียงกฎกติกาต่างๆนะคะ ข้อมูลนี้เราเอามาจากประกาศกกตโดยตรงเลยนะคะ เป้าหมายก็เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เนอะจะได้หาเสียงกันแบบถูกต้องไม่สะดุดค่ะ เริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากก่อนเลย ขนาดป้ายค่ะ กกตเขากำหนดไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องขนาดนี่กกตเขากำหนดชัดเจนมากครับ ถ้าเป็นเหมือนใบปลิวหรือประกาศเล็กๆเนี่ยต้องไม่เกิน A3 ครับ
A3 ก็คือประมาณ 30คูณ42เซนติเมตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นป้ายใหญ่เลยแบบป้ายคัตเอาท์ที่เราเห็นกันทั่วไป อันนี้ต้องไม่เกินกว้าง 130 เซนติเมตร ยาว 245 เซนติเมตรครับ
โห มีเพดานชัดเจนเลยนะคะ ทำไมต้องกำหนดละเอียดขนาดนี้ล่ะคะ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องความเป็นธรรมครับ สร้างมาตรฐานเดียวกัน ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าไม่มีกำหนดเลย คนที่มีทุนเยอะกว่า อาจจะทำป้ายใหญ่มากๆ บดบังคนอื่นไปหมด การกำหนดขนาดเท่ากันเนี่ย ก็ช่วยให้สนามแข่งขันมันเท่าเทียมขึ้นระดับหนึ่งครับ ไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบจากขนาดป้ายอย่างเดียว แล้วก็ช่วยเรื่องความเป็นระเบียบด้วยครับ ป้ายไม่ใหญ่จนเกะกะบดบังทัศนียภาพ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องขนาดนี่เคลียร์ค่ะ แต่เหมือนว่าไม่ใช่แค่ขนาดนะคะ ข้อมูลที่ต้องใส่บนป้ายก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เชื่อมโยงกับเรื่องความโปร่งใสโดยตรงเลย นอกจากชื่อ นามสกุล ผู้สมัครแล้วเนี่ย ยังต้องระบุชื่อที่อยู่ของคนว่าจ้างทำป้าย
คนที่จ่ายเงินทำป้ายน่ะหรอคะ
ครับผม แล้วก็ต้องมีชื่อผู้ผลิตจำนวนที่ผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตด้วยครับ
โห ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ ชื่อผู้ผลิตจำนวนวันที่ผลิตเนี่ยมันสำคัญยังไงคะทำไมต้องรู้ละเอียดขนาดนั้น
คือข้อมูลพวกนี้มันช่วยให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องจำนวนการผลิตเนี่ย มันจะไปสัมพันธ์กับการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายเลือกตั้งของผู้สมัคร ตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองตอนหาเสียงนี่เอง
ครับผม เป็นการต้องการปัญหาแบบว่าป้ายมาจากไหนไม่รู้ หรือมีจำนวนเกินกว่าที่แจ้งไว้อะไรทำนองนั้นครับ การมีข้อมูลครบถ้วนบนป้าย มันก็เหมือนปิดช่องว่างตรงนี้ทำให้กระบวนการมันโปร่งใสตรวจสอบได้มากขึ้น สร้างความรับผิดชอบให้ผู้สมัครด้วยครับ
เป็นนกลไกที่ดีมากเลยค่ะ ข้อมูลครบ ขนาดถูกต้อง ทีนี้พอทำป้ายเสร็จแล้วจะเอาไปติดที่ไหนก็ได้หรือเปล่าคะ หรือว่ามีกำหนดอีก
มีกำหนดครับ ไม่ใช่ว่าติดที่ไหนก็ได้เลย เรื่องสถานที่นี่ก็สำคัญกกตประจำอบตแต่ละที่เนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดจำนวน แล้วก็จุดติดตั้งป้ายหาเสียงในเขตเลือกตั้งนั้นๆครับ
หมายถึงว่าแต่ละอบตอาจจะมีจุดให้ติดไม่เหมือนกันจำนวนไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ขึ้นอยู่กับประกาศของกกตประจำอบตนั้นๆเลย
เอาแล้วถ้าเกิดกกตท้องที่ยังไม่ออกประกาศเป็นทางการล่ะคะ ผู้สมัครจะทำยังไงต้องรออย่างเดียวเลยไหม
กกตเขาก็คิดเผื่อไว้ครับ ถ้ายังไม่มีประกาศปัจจุบันออกมาเนี่ย ก็ให้ยึดตามแนวทางปฏิบัติของการเลือกตั้งครั้งล่าสุดไปก่อนได้ครับ หรือทางที่ดีที่สุดเลยนะ ผมว่าคือผู้สมัครควรจะ จูดบนิดนึง คือสอบถามข้อมูลโดยตรงกับทางสำนักงานกกตประจำจังหวัด หรือที่อบตที่จะลงสมัครเลย จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัวร์ที่สุดสำหรับพื้นที่ตัวเองครับ เพราะรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันได้ในแต่ละที่
แสดงว่าต้องทำการบ้านเฉพาะพื้นที่ตัวเองให้ดีเลยนะคะ จะดูกฎกลางๆ อย่างเดียวไม่ได้ ทีนี้มาถึงข้อห้ามมั่งดีกว่าค่ะ มีที่ไหนที่ห้ามติดป้ายเด็ดขาดเลยไหมคะ
มีแน่นอนครับ และสำคัญมากด้วย ห้ามติดในบริเวณสถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐต่างๆ
ค่ะ
รวมถึงสถานศึกษา วัด หรือศาสนสถานอื่น ๆ ด้วยครับ แล้วก็พื้นที่ที่กฎหมายอื่นเขาห้ามไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็ห้ามเด็ดขาด
นอกจากสถานที่ต้องห้ามพวกนี้แล้ว มีข้อควรระวังเรื่องตำแหน่งการติดอื่น ๆ อีกไหมคะ แบบว่าติดแล้วอาจจะผิดกฎได้
มีครับ อันนี้เป็นเรื่องความปลอดภัยและความเป็นระเบียบของส่วนรวมเลย คือห้ามติดตั้งป้ายในลักษณะที่กีดขวางทางสัญจร ทางเท้า หรือไปบดบังทัศนียภาพที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย เช่นตามทางโค้ง ทางแยก หรือไปบังป้ายจราจร ป้ายบอกทางอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ คือต้องไม่เกะกะขวางทางหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน ว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญด้วย คือการหาเสียงเป็นสิทธิ แต่ก็ต้องไม่ไปกระทบสิทธิหรือความปลอดภัยของคนอื่น
แล้วถ้าเกิดมีคนฝ่าฝืนล่ะคะ ไปติดในที่ห้ามหรือติดกีดขวางทางเนี่ย จะมีผลยังไงบ้างคะ นอกจากแค่ดูไม่ดี
ไม่ใช่แค่ดูไม่ดีครับ อันนี้ถือว่ามีความผิดตามพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นเลยนะครับ พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พศ 2562 ซึ่งก็อาจจะมีบทลงโทษตามมาได้ อาจจะเริ่มตั้งแต่ตักเตือน ไปจนถึงโทษที่หนักกว่านั้นครับ ดังนั้นการทำตามกฎระเบียบจึงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นข้อบังคับเลย
ซึ่งให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะคะสำหรับคนที่จะทำป้ายหาเสียงอบต ต้องดูเรื่องขนาดให้เป๊ะ คือ A3 หรือ 130คูณ245 เซนติเมตร ข้อมูลบนป้ายต้องครบถ้วน ทั้งชื่อผู้สมัคร ผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิตจำนวนและวันที่ผลิต
ครับผม
จุดติดตั้งและจำนวนต้องดูตามประกาศกกตท้องที่ ถ้ายังไม่มีก็ยึดของเดิมหรือโทรไปถามก่อน
ใช่ครับ สอบถามดีที่สุด
เก็บหลักฐานการทำป้ายไว้ด้วย เพื่อยื่นบัญชีค่าใช้จ่าย แล้วก็สำคัญสุดๆ คือ ห้ามติดในที่ต้องห้าม หรือติดกีดขวางทางเด็ดขาด
ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้การแข่งขันมันเป็นไปอย่าง สุจริตเที่ยงธรรม ไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบจากการทำผิดกติกา ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจและปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้ อย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งอบต เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ครับผม มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนคิดต่อนะครับ คือนอกจากการทำตามกฎเป๊ะๆเรื่องขนาดข้อมูลสถานที่แล้วเนี่ย ในกรอบกติกาเดียวกันนี้ ผู้สมัครจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบป้ายหาเสียงยังไงได้บ้าง ให้มันโดดเด่น ดึงดูดใจ สื่อสารนโยบาย สื่อสารตัวตนได้ดีที่สุด โดยที่ไม่ผิดกฎ
อ๋อ หมายถึงแข่งกันที่ไอเดียความสร้างสรรค์ภายใต้กฎเดียวกัน
ใช่ครับ การแข่งขันกันที่ความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้แหละ ที่อาจจะสะท้อนวิสัยทัศน์หรือความใส่ใจของผู้สมัครได้ดีเหมือนกัน ก็น่าสนใจนะครับว่าเลือกตั้งอบตครั้งนี้ เราจะได้เห็นป้ายหาเสียงที่สร้างสรรค์แปลกใหม่แค่ไหนกันบ้างครับ